ตำรวจฝรั่งเศสเข้าปิดล้อมอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในย่านชานเมืองแซงเดอนีทางตอนเหนือของกรุงปารีส ซึ่งอยู่ในเขตเดียวกับสนามกีฬาสตาดเดอฟรองซ์และมีการยิงปะทะอย่างดุเดือดกับกลุ่มผู้ต้องสงสัยที่หลบซ่อนอยู่ภายในอาคารทำให้เจ้าหน้าที่บางรายได้รับบาดเจ็บ เป้าหมายหลักของปฏิบัติการครั้งนี้ คือการไล่ล่าตัวนายอับเดลฮามิด อาบาอูด ที่เชื่อว่าเป็นผู้บงการเหตุก่อการร้ายเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา จนทำให้มีผู้เสียชีวิต 129 คน และบาดเจ็บกว่า 440 คน สื่อท้องถิ่นฝรั่งเศสรายงานว่าพบผู้ต้องสงสัยมากกว่า1คนบริเวณมุมตึก ก่อนที่ตำรวจจะวางกำลังปิดล้อม ขณะที่นายกเทศมนตรีกรุงปารีสประกาศเตือนให้ประชาชนอาศัยอยู่ในบ้านเรือน และยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่การโจมตีครั้งใหม่ ขณะเดียวกันเครื่องบินสายการบิน Air France 2 ลำที่ได้รับคำขู่วางระเบิด ลงจอดฉุกเฉินอย่างปลอดภัย ไม่มีผู้โดยสารและลูกเรือได้รับบาดเจ็บ โดยลำหนึ่งเปลี่ยนเส้นทางมาลงจอดที่สนามบินนานาชาติแฮลิแฟกซ์สแตนฟิลด์ของแคนาดา และอีกลำที่สนามบินซอลต์เลกซิตี้ของสหรัฐ ซึ่งเจ้าหน้าที่จะเข้าไปตรวจสอบต่อไป ส่วนที่เยอรมนีเจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังค้นหาวัตถุต้องสงสัยที่สถานีรถไฟฮันโนเวอร์ หลังมีการขู่วางระเบิด และยกเลิกการแข่งขันกระชับมิตร ระหว่างเยอรมนีและเนเธอร์แลนด์ที่สนามฟุตบอลใหญ่ในเมืองฮันโนเวอร์ ซึ่งอยู่ห่างจากสถานีรถไฟเพียง 2 กิโลเมตร